นครศรีธรรมราช เมืองโบราณที่มีความสำคัญทางศาสนามากที่สุดเมืองหนึ่ง ในอดีต ราชวงศ์ศรีธรรมโศกราช สามารถจัดการปกครองหัวเมืองรายรอบได้สำเร็จถึง สิบสอง เมือง จึงเรียกว่าเมือง สิบสอง นักษัตริย์ นครศรีธรรมราชเป็นเมืองศูนย์กลางศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งถ่ายทอดไปยังหัวเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะเรื่องของพระพุทธศาสนา
นครศรีธรรมราชนอกจากจะเป็นจังหวัดใหญ่เป็นจังหวัดเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ของชาติไทยแล้วนะครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนี้ ก็คือเป็นเมืองพระพุทธศาสนา เป็นเมืองที่มีวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ วัดในพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ ความศรัทธาที่สำคัญที่สุดก็คือ พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความจริงที่คนปักใต้ในสมัยโบราณ มาจนถึงปัจจุบันนี้ ยอมรับนับถือ จึงเป็นเหตุให้เกิดการสร้างวัดวาขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือบริเวณที่เป็นหาดทรายชายทะเลของตัวเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งเรียกกันในอดีตว่าหาดทรายแก้ว
เริ่มต้นเส้นทางจาริกแสวงบุญที่วัดสวนหลวง เข้าชมความงามภาพประติมากรรมฝาผนัง ซึ่งมีลักษณะเป็นงานปูนปั้น ศิลปะรัตนโกสินทร์แบบพื้นบ้าน และเข้ากราบสักการะสมเด็จเจ้าลาวทอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่นับถือของคนในท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป วัดท้าวโคตรเป็นวัดโบราณที่อยู่คู่เมืองนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด มีพระอุโบสถเก่าแก่ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปปูนปั้นขนาดใหญ่ เป็นฝีมือช่างนครศรีธรรมราช และมีภาพจิตรกรรมสีฝุ่นสมัยรัตนโกสินทร์เขียนลงบนไม้กระดานคอสอง โบราณสถานเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ มีซากเจดีย์โบราณ ซึ่งสร้างด้วยอิฐ ดินเหนียวและหินปะการัง วัดหน้าพระลาน เป็นวัดเก่าแก่ สร้างปีใดไม่ปรากฏแน่ชัด วัดหน้าพระลาน มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณ ที่ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญต่างๆ มาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ณ ที่บ่อน้ำแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เคยเสวย เมื่อคราวเสด็จประพาสนครศรีธรรมราช เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่ชาวนครเรียกว่า วัดพระธาตุ โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นมิ่งขวัญของชาวเมือง รวมถึงของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ภายในองค์พระบรมธาตุเจดีย์ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนของพระทันตธาตุของพระพุทธเจ้า และนับได้ว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในภาคใต้ วัดสวนป่าน เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่ง ภายในวัดมีศาลาการประเรียน หรือศาลาพระมิตร ภายในมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่วัด คือพระมิตร เป็นพระพุทธรูปสำริดปางประทับยืน ที่ชาวบ้านแถบวัดสวนป่านและชาวนคร ให้ความเคารพนับถือมานานร่วมกว่า หนึ่งร้อย ปี อุโบสถวัดสวนป่าน เป็นศาสนสถานที่มีความวิจิตร ภายในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม เป็นผลงานของอาจารย์แนบทิชินพงศ์ ศิลปินห้าแผ่นดินของจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดเสมาเมือง สร้างขึ้นหลังจากสร้างพระบรมธาตุแล้ว สิบแปด ปี เป็นวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีของเมืองศรีวิชัย พบจารึกวัดเสมาเมือง ซึ่งสลักบนหินทราย เป็นรูปใบเสมา นอกจากนั้นยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าบ่อน้ำวัดเสมาชัย และบ่อน้ำวัดเสมาเมือง ถือเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดหน้าพระลาน วัดเสมาเมือง เป็นวัดที่หลวงปู่ทวดได้มาศึกษาพระธรรม ณ วิหารโบราณที่เรียกจนถึงปัจจุบันนี้ว่า วิหารสำเภา นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของวัดเสมาเมือง ยังมีโบราณสถานที่สำคัญในศาสนาพราหมณ์ คือ หอพระอิศวร เสาชิงช้าและหอพระนารายณ์ วัดพระเงินหรือเจดีย์ยักษ์ เป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากวัดพระธาตุ แม้ในปัจจุบันวัดพระเงินจะร้าง แต่เจดีย์ยอดหักและหลวงพ่อพระเงินก็ยังเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช และผู้คนที่เดินทางผ่านมาได้สักการะกราบไหว้ขอพร วัดวังตะวันตก ซึ่งเคยเป็นอุทยานวังตะวันตกของเจ้าจอมมารดาปราง ต่อมาได้สร้างเป็นวัดชื่อว่าวัดวังตะวันตก ภายในมีสถาปัตยกรรมที่น่าชมได้แก่ กุฏิแบบหมู่เรือนไทยอายุนับร้อยปี เป็นเรือนเครื่องสับสามหลัง สง่างามด้วยหลังคาจั่วที่คลุมเชื่อมต่อกัน เป็นกุฏิที่ได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ประเภท ปูชนียสถาน และวัดวาอาราม จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ วัดศรีทวี เดิมชื่อวัดท่ามอน วัดศรีทวี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง ปัจจุบันเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุต บรรยากาศภายในวัดมีความสงบร่มรื่น เป็นวัดการศึกษาที่เผยแพร่ธรรมะเป็นการเฉพาะ เปิดให้บุคคลทั่วไปได้เข้าปฏิบัติกรรมฐาน และทางวัดได้มีการปฏิบัติศาสนกิจอย่างสม่ำเสมอ วัดจันทร์เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงในเชิงช่าง โดยเฉพาะกุฏิโบราณที่มีลักษณะทางศิลปะและเชิงช่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางปักใต้ วัดใหญ่ชัยมงคล มีองค์พระประจำวัดคือ พระสมณโคดม องค์ปฐม หรือหลวงพ่อใหญ่ ประดิษฐานอยู่ในศาลาหน้าอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางประธานพรแบบนั่ง มีลักษณะเป็นปูนปั้นปิดทอง มีพระพักตร์และพระเศียรเป็นรูปแบบอินเดีย เชื่อว่าใครได้สักการะจะได้รับพรอันเป็นมงคลยิ่ง วัดประดู่พัฒนาราม ถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือที่ประชาชนทั่วไปเรียกว่าเก๋งจีนพระเจ้าตาก ที่ถูกสร้างไว้อย่างแบบกษัตริย์นครศรีธรรมราชตามธรรมเนียมจีน คือมีเครื่องสูงสำหรับพระมหากษัตริย์ที่ประกอบกันอย่างสวยงาม และทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่านครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง จึงเกิดเป็นเส้นทางจาริกแสวงบุญในมิติทางศาสนา ที่นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของประติมากรรม สถาปัตยกรรม จิตรกรรม วัฒนธรรม รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีถิ่นใต้แบบชาวนคร และได้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่ามานครศรีธรรมราชที่เดียว เที่ยวครบทุกมิติ